สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้พามาดูว่าพี่กบปลูกทุเรียนอะไร ในสวนของพี่กบนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูต้นที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือ หมอนทองนะครับ หมอนทองนี้ปลูกเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์ปี666นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่กี่วันนี้ก็จะครบวันที่2แล้วจะครบปีแล้วนะครับ เป็นกิ่งกระโดง นะ กิ่งกระโดงก็ตอนที่เอามาก็สูงอยู่ที่ประมาณเท่ากับหน้าอกนะครับแต่ตอนนี้ก็ สูงความสูงเขาอยู่ประมาณสักเกือบ2 เมตรแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นที่1เนี่ยเป็นหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองเหมือนกันนะฮะต้นที่2เนี่ยนะครับ เลือกเอาเฉพาะสายพันธุ์ที่เป็นหลักๆนะ อันนี้คือหมอนทอง กิ่งข้างนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้กิ่งข้างนะฮะปลูกวันเดียวกันเมื่อกับต้นสักครู่นี้นะครับ แต่อันนี้เป็นกิ่งข้างนะครับ ปลูกมาตั้งแต่วันที่2กุมภาพันธ์ปี66ตอนนี้ก็วันนี้วันที่28มกราคมปี67นะครับ เราก็จะเห็นว่า ต้นนี้สูง นะก็สูง ถึงต้นคอแล้วครับ นะครับเขาก็ยัง มีกิ่งยังบิดกิ่งยังไม่รอบตัวนะครับ เนี่ยก็อายุประมาณเกือบ1 ปีแล้วที่ลงแปลงนะครับ เนี่ยคือต้นที่2นะครับเอามาดูต้นที่3ครับ ต้นนี้นะฮะเป็น พันชนีนะครับ ต้นที่3เนี่ยเป็นพันชนีนะครับ ก็เป็นกิ่งกระโดงเหมือนกันนะครับปลูกเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์ปี66เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยฮะแตกยอดมาดีความสูงอยู่ที่2เมตรนะครับ ประมาณ2เมตรแล้วนะครับ เป็นชะนีปลูกต้นเดียวนะครับ ชะนีปลูกต้นเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือต้นที่3นะฮะ ส่วนหมอนทองเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่กบปลูกอยู่ที่ประมาณ10กว่าต้นนะครับ เอาไปดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะฮะที่เอามาเล็กมากนะครับ ต้นไม่ค่อยสวยด้วย นี่คือต้นที่4เป็นกระดุมนะฮะสายพันธุ์กระดุมปลูกต้นเดียวนะกระดุมนะครับ จะมีเพื่อนๆจะเห็นมีเนี่ยฮะ ใบไม้อยู่นะครับ มีอยู่ใบหนึ่งนะครับ ต้นกระดุมก็ ตัด กิ่งใหญ่ทิ้งนะครับ อันนี้กิ่งใหญ่พอสมควรนะฮะตัดทิ้งเลยเพิ่งตัดทิ้งเมื่อ2วันที่แล้วนะครับ ก็จะเลี้ยงต้นนี้ให้อวบโตขึ้นนะครับ ความสูงก็ นะสูงอยู่ที่ประมาณสัก ตรงเอวแล้วนะครับ กระดุมนะฮะ มีอยู่ต้นเดียวนะฮะกระดุม ครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น มูซังคิงนะฮะมูซังคิงนะครับ ต้นนี้สูง2 เมตรนะครับ ต้นนี้ก็ลงแปลงเมื่อวันที่2 กุมภาเหมือนกันนะครับ2 กุมภาปี 66นะครับนี่นะ มูซังคิง มูซังคิงพี่กบปลูกไว้3ต้นนะฮะในแปลงนี้นะครับในแปลงของพี่กบนะมี3ต้นนะครับ นะฮะมูซังคิงจะเป็นลักษณะคล้ายคือกิ่งเขาจะเรียวๆสูงๆนะฮะใบเรียวๆนะครับ นี่ฮะ นี่แตกยอดมาดีมากเลย นี่คือมูซังคิงนะครับ อ่ะไปดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้คือ นะฮะ สาลิกานะครับสาลิกาเป็นทุเรียนใต้นะทุเรียนพังงา ต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่18 ธันวาปี 65นะครับ18 ธันวาปี 65วันนี้วันที่28 มกราปี 66 ปีกว่าแล้วนะครับ ลงแปลงเป็นต้นที่เอามาก็สูงประมาณนะฮะประมาณเม็ดกว่าแล้วนะครับนะประมาณเม็ด30เม็ด40นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะใบของ สายพันธุ์ สาลิกาเนี่ยประมาณนี้เพื่อนครับ เริ่มมีแตกยอดมาแล้วนะครับตอนแรก เขาก็จะชะงัก อยู่สักพักหนึ่งแต่ตอนนี้ก็โตขึ้นค่อนข้างจะโตขึ้นมากนะครับมีใบแตกใบอ่อนแตกยอดมาดูลำต้นเขานิดหนึ่งนะครับ ต้นที่เอามานี่ก็น่าจะมีอายุ เยอะพอสมควรนะครับ ลักษณะต้นเขาเนี่ย นะครับ นะลำต้นนะครับ สาลิกา นี่ครับสาลิกานะครับพี่กบเอาตัวพวงมณีมา ปลูกข้างเคียงไว้นะฮะตอนแรกนึกว่าเขาจะ รอดไหมนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูว่าเขาก็สดชื่นนะครับใบเขาก็มาแล้วนะครับ นี่คือสาลิกานะฮะมีต้นเดียวนะฮะสาลิกา เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ นี่เพื่อนๆครับ อันนี้คือน้ำดำโอฉีนะครับน้ำดำโอฉี น้ำดำต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่18 ธันวาปี65นะครับ ตอนนี้ก็วันที่เนาะวันนี้ก็คือวันที่28 มกราคมปี66ก็ปีกว่านะครับต้นนี้ไซส์ที่เอามาก็สูง ประมาณสักเมตร 50ได้นะครับแต่ตอนนี้ความสูงเขาก็ สูงขึ้นนะครับเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำดำโอฉีนะฮะ น้ำดำรุ่นนี้นะฮะมีต้นเดียวนะครับแต่ว่าพี่กบปลูกรุ่นใหม่นะครับเพิ่มใหม่เมื่อวันที่ประมาณมิถุนาปี66เนี่ยปลูกมาอีกประมาณ10กว่าต้นนะครับก็ มีน้ำดำในแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก20ต้นได้นะครับประมาณ20ต้นได้ นะครับ นี่ก็ เป็นหนามดำโอฉีนะฮะ อายุปีกว่านะครับ ปีประมาณปี1เดือนละนะครับ แต่ยอดสวยมากเลยนะครับยอดมาดี นะครับก็ให้ดูนะประมาณนี้ลำต้นก็เส้นผ่าศูนย์กลางของประมาณสัก2เซนนะครับ ข้างล่างก็ประมาณสัก2เซนนะฮะ แล้วก็สูงมาเรื่อยประมาณเซนกว่าๆเกือบ2เซนนะครับแล้วสูงนะครับอันนี้คือหนามดำนะหนามดำโอฉีนะฮะ ในแปลงมีอยู่ประมาณ ราวๆ20ต้นได้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ มาดูนี้บ้างนะครับ อันนี้คือนะครับ พวงมณีนะเพื่อนครับ เนี่ยพวงมณี นั่นก็ใช่นะพวงมณีนะครับ พวงมณีก็ปลูกเมื่อมิถุนาปี66นะครับพวงมณีนะแปลงนี้นะปลูกเมื่อมิถุนาปี66อายุก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ เนี่ยพวงมณีนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับ พวงมณีจะเป็นทุเรียนที่ ราคา นะไม่ค่อยตกนะครับ คู่กับหมอนทองไปได้นะครับ อาจจะออกก่อนหมอนทองประมาณสัก10วัน20วันนะประมาณสัก20วัน พวงมณีนะครับแล้วติดลูกนะถ้าติดแล้วก็ ติดง่ายนะครับนะติดแล้วไม่ค่อยร่วงนะครับพวงมณีนะครับ ไปดูต่อไปครับ นี่ก็เพิ่งลงสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนครับ อันนี้คือกระดังงานะฮะนี่คือกระดังงาเพื่อนๆครับมาดูใกล้ๆเพิ่งลงกระดังงาเพิ่งลงได้3วันนะครับ2-3 วันนะลงเมื่อวานซืนนะครับ นี่ฮะกระดังงา เนี่ยใบเป็นแบบนี้เพื่อนๆเคยรู้จักไหมครับกระดังงานะครับพี่กบเพิ่งลงนะฮะ นี่ครับ ลงคู่กับน้ำดำโมฉีนะครับ นี่ใบกระดังงานะครับส่วนอันนี้คือน้ำดำต้นเขาไม่ค่อยใหญ่มากนะครับพี่กบก็เอากระดังงามาลงคู่กันนะครับเพื่อนๆครับมาเลี้ยงคู่กันไปเลยใบเขาใหญ่นะกระดังงาเนี่ยใบใหญ่ นะพี่กบมีกระดังงาไว้2ต้นนะครับเพื่อนๆครับเพิ่งลงนะฮะเพิ่งลงแซมคู่กับต้นก่อนๆนะครับก็คือน้ำดำนะครับ ตรงนี้ก็ว่าจะเอากระดังงาโชว์เป็นตัวโชว์นะครับชูโรง โอเคไปดูต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนครับ พี่กบปลูกเพิ่งลงนะฮะพร้อมกับกระดังงาเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้คือเม็ดในยายปรางนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเม็ดในยายปรางนะครับ เพื่อนครับดูครับ นี่ฮะลักษณะของกิ่งของใบนะฮะเม็ดในยายปรางเป็นแบบนี้ครับเพื่อนครับลองดูนะครับปลูกคู่กับตัวพวงมณีนะฮะปลูกคู่กันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นทางเลือกนะครับ แต่คิดว่าน่าจะรอดทั้งสองต้นนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะว่าเม็ดในยายปรางนะครับ ต้นนี้นะเพิ่งลงเมื่อวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้28 27 26นะฮะ ปลูกเมื่อวันที่26นะ26มกราคมปี67นี่เองนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นพวงมณีนะฮะปลูกคู่กันนะครับ โอเคไปดูต่อไปนะครับ อันนี้สูงมากเลยประมาณ2เมตรได้นะฮะสูงความสูงอันนี้คือนกหยิบนะนกหยิบประกบมี2ต้นนะครับ นกหยิบมี2ต้นกำลังแตกยอดเลยนะฮะ ต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่18ธันวาคมปี2565นะครับตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วนะครับแต่ว่าเป็นต้นพันธุ์ที่เอาไซส์ใหญ่มานะไซส์ใหญ่นะครับ นี่ก็กำลังตั้งหลักได้นะฮะ นกหยิบมันมี2ต้นนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆครับ สูงมากเลยนะฮะ มาดูนี้ต่อไปนะเพื่อนครับอันนี้คือ นวลทองจันทร์นะครับ นวลทองจันทร์ปลูกเมื่อวันที่18ธันวาคมปี65เหมือนกันอายุปีกว่าแล้วนะครับ ไซส์ที่เอามาก็สูงประมาณเมตรหนึ่งนะฮะก็ ตอนนี้ก็แตกยอดมาดีนะมีอยู่3ต้นนะครับ มี3หรือ4ต้นเนี่ยนะครับประมาณ3หรือ4ต้นนะครับ3ต้นชัวร์ๆนะน่าจะ4ต้นด้วยนะครับ นกหยิบนะฮะไซส์นี้นะครับก็มีอยู่นะ มีอยู่4ต้นนะครับเพื่อนครับเนี่ยต้นนู้นด้วยนะต้นนี้แล้วก็ต้นข้างหลังพี่กบด้วยนะครับ นกหยิบอายุประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ที่ลงแปลงนะครับต้นก็อยู่ที่ประมาณสัก2เซนนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลาง นี่ฮะเพื่อนครับ อ่ะไปดูต้นต่อไป พี่กบเพิ่งลงต้นนี้นะฮะลงเมื่อวันที่26นี้ฮะ26ที่ผ่านมาเดือนมกราคมปี67นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่ากบพิกุลครับเพื่อนครับนี่พี่กบปลูก นะ กบพิกุลนะฮะปลูกไว้ลองไว้ทานดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นคู่กับหมอนทองกิ่งข้างนะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยเอากบพิกุล มาลงแซมไว้นะครับ ก็เนี่ยฮะมีอยู่ต้นเดียวนะกบพิกุลมีอยู่ต้นเดียวนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะก็ไปดูนะอันนี้แปลงนี้ก็จะเป็น ตัวเขาเรียกว่า กบชายน้ำนะเพื่อนนี่กบชายน้ำก็ กำลังเติบโตอยู่นะฮะโตอยู่นะครับปลูกเมื่อ วันที่อันนี้ปลูกเมื่อเดือนมิถุนาปี665นะฮะอันนี้คือประมาณสักปี5เดือนปี6เดือนแล้วครับเนี่ย นี่คือกบชายน้ำนะครับ แตกยอดมากำลังแตกยอดดีมากเลยกบชายน้ำพี่กบมีอยู่ทั้งหมด10ต้นนะฮะกบชายน้ำมีอยู่10ต้นนะครับ เนี่ยฮะ แถวนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นกบชายน้ำหมดเลยนะฮะเพื่อนครับนี่ก็ใช่นะฮะกบชายน้ำ นะครับ มีอยู่10ต้นนะครับเพิ่งแตกยอดดีมากเลยนะเขาแตกยอดมาดีมากๆเลยนะเพื่อน นี่ฮะ นะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไป อันนี้ต้นกระดังงาอีกต้นหนึ่งนะฮะกระดังงาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ เพิ่งลงนะเมื่อวันที่ 26 มกราคมปี 67 นี้เองนะครับอ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งนะอันนี้คือ กบแม่เฒ่านะครับ นี่กบแม่เฒ่านะเพิ่งลงเมื่อวันที่ 26เนี่ยที่ผ่านมานี่เองนะครับกบแม่เฒ่า โอเค นะ กบแม่เฒ่าก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะพี่กบพามาดูนะ ทุเรียนแปลงนี้เพิ่งลงนะอันนี้คือหมอนทองนะครับหมอนทองเป็นกิ่งเขาเรียกว่าเป็นกิ่งกระโดงนะครับ หมอนทองกิ่งกระโดงที่ลงนะล็อกนี้มีอยู่7ต้นนะเพิ่งลงเมื่อวันที่26นี้เองนะครับ26 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะนี่คือหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะฮะ ต้องการลงเขาเรียกว่า เป็น ศึกษาดูไปด้วยนะว่ากิ่งกระโดงแล้วเราไม่ได้ยกโคกนะครับเราปลูกไว้ ในแนวตรงนี้เมื่อก่อนตั้งใจไว้เป็นทางวิ่งนะครับในสวนไว้ออกกำลังกาย แต่คิดว่ามันก็ยังพอมีที่ว่างปลูกทุเรียนด้วยก็เลยเอา หมอนทองกิ่งกระโดงเนี่ยมาลงตรงนี้นะครับแถวนี้มีอยู่7ต้นนะครับแต่จริงก็มีหมอนทอง รวมๆแล้วก็เกือบ20ต้นนะ ก็นะ มีทั้งกิ่งข้างและกิ่งกระโดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แถวนี้ปลูกเมื่อวันที่ 26 มกราคมปี 2567 นะครับ ก็วันนี้จึงทำคลิปไว้นะเก็บเป็นหลักฐานไว้นะครับ ไว้สำหรับในการศึกษาต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ